สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆของวันนะครับกับหนึ่งตัวหน้าคลิปกับฟุตบอลสกอร์สูงนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้มีสองช่องทางนะ ก็จะมีทาง YouTube นะครับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแล้วก็แฟนเพจทีเด็ดบอลสกอร์สูงด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่มองหาที่เชียร์กีฬาดีๆนะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีปัญหา ติดต่อได้เลยนะครับผมนะไม่มีโกงแน่นอนครับก็แอดไลน์ไปได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้านะครับที่แอดบวกเก้าเก้านะครับก็ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ สมัครใหม่นะครับก็ ฝากสิบรับร้อยทันทีนะครับฝากสิบรับร้อยทันทีนะครับไม่มีเงื่อนไขนะครับผมก็สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะฮะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับไอร์แลนด์กับโปรตุเกสครับจบการแข่งขันเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้คาดว่าโปรตุเกสจะมานะฮะแต่ว่า ไม่มาครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปเลยนะครับช่วงหลังโปรอ่าไอร์แลนด์นี่ก็ไปแพ้ใครมาหลายเกมติดแล้วนะครับเมื่อวานเท่ากับว่าผิดไปนะครับ มาว่ากันในวันนี้ดีกว่าครับ ตัวเลือกของผมเนี่ยเป็นฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกนะครับเป็นเกมระหว่างเนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับบัลแกเรีย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ คู่นี้แฮนดิแคปสูงต่ำเปิดออกมาที่สามนะครับผม นะสามลูกนะครับมีสามกับ สามจุดสองห้า ครับที่เลือกเชียร์ได้ครับส่วนแฮนดิแคปเป็นเนเธอร์แลนด์ครับ เหนือกว่าสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผม อ่านะครับ ก็ในกลุ่มนี้เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์นำอยู่นะครับเนเธอร์แลนด์ตามมาเป็นอันดับสองส่วนบัลแกเรียเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับ คู่นี้เจอกันย้อนไปนู่นเลยนะชุด ปี สองพันสิบสองนู่นเลยครับ ฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ชนะ ห้าศูนย์ นะเกมนั้นสูงนะครับ ช่วงหลังเนี่ย เนเธอร์แลนด์ก็ยิงค่อนข้างเยอะนะครับยิง ห้าศูนย์ มีเสมอ สองสอง มีชนะ สามศูนย์ มีแพ้ หนึ่งสอง ชนะ สองหนึ่ง ชนะ หกหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโอกาสสูงค่อนข้างเยอะนะครับส่วนทางฝั่งของบัลแกเรียครับ แพ้ ศูนย์หนึ่ง ชนะ ห้าศูนย์ แพ้ ศูนย์สี่ ชนะ สองศูนย์ ชนะ สี่ศูนย์ นะครับก็มีโอกาสที่จะสูงเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้เรื่องของสกอร์สูงต่ำนะครับก็ ในบ้านของเนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสูงไปหนึ่งต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนเกมเยือนของบัลแกเรียเนี่ยต่ำนะฮะแต่เป็นหนึ่งเกมต่ำไปนะครับ อืม ก็ คู่นี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยถือว่ามีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้เปรียบนะครับเกมในบ้านซึ่งมันก็มีโอกาสยิงได้เยอะครับแล้วเป็นฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับในเรื่องของแท็กติกการเล่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกมบุกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ยิงทิ้งยิงกว้างผมเชื่อว่ามันแตะสามลูกได้แน่นอนครับแตะสามลูกได้นะครับ ให้ลุ้นลูกที่สี่นะครับอาจจะชนะ สามหนึ่ง หรือว่า สี่ศูนย์ เป็นไปได้นะครับ นะก็ ฝากความหวังไว้ที่เนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ครับนะถ้าคมๆหน่อยก็น่าจะทะลุได้ครับนี่คือหนึ่งคู่หน้าคลิปในวันนี้นะครับใครสนใจตัวเพิ่มเติมครับก็มีกลุ่มนำเล่นอยู่นะครับกลุ่มนำเล่นที่พูดคุยกันตลอดสอบถามกันตลอดมีการ ให้ ทัศนะกันตลอดนะครับ ถ้าใครเข้ามาอยู่รับรองว่าไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับผม นะมีพูดคุยกันตลอดนะครับนี่ฮะ ใครสนใจก็ สามารถ มา สอบถามนะครับได้เลยนะครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับผมต้องบอกว่า ไม่เหงาแน่นอนนะครับไม่เหงาแน่นอนนะฮะก็สมัครแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มได้ทันทีนะครับผมโอเคครับยังไงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ